ต้มข้าวเปียก แบบอู้ยแบบเส้นยั่วๆเลยพี่น้องจ๋าต้มใส่กับเนื้อขาลายพี่น้องจ๋าใส่บักพริกนำยั่วๆนำกันมาเด้อจ้าพี่น้องจ๋ามาใส่นำกันซดฮ้อนๆยามนี้พี่น้องจ๋าอืมอุ้ยเส้นเหนียวนุ่มบักคักเลยพี่น้องให้แพทคนก่อนเด้อจ้ะอืมมาเด้อจ้าพี่น้องจ๋ามากินนำแพทไปซื้อนำ เอฟ ซี อยู่อั่นเวียงจันทน์นะพี่น้องเส้นงามงามเส้นเขาเจ้าเฮ็ดมาใหม่ๆเลยแหมจ้ะอืมเขาเจ้าก็น่าฮักอีหลีเขาเจ้าก็เอาให้แพทอันนี้กะปิพี่น้องจ๋าอันนี้หอมลาบฝั่งนั้นล่ะจ้ะพี่น้องจ๋าแต่ว่าบ้านเฮาเอิ้นผักสะระแหน่เนาะจ้ะพี่น้องบ้านเฮาเส้นเหนียวนุ่มดีคักอืมฮ้อนคักฮ้อนๆเลยฮ้อนอีหลีฮ้อนจนว่าไฟไหม้อืมอืมกะปิอืมอืมพริกสวนใส่เนื้อนำอืมพริกสวนเนาะพี่น้องสุดยอดอีหลีว่ะตื่นมาก็หิวกะปิเบิ่งดูเส้นเขาเจ้าเหนียวนุ่มคักพี่น้อง เพิ่นบอกว่าเพิ่นเฮ็ดมาใหม่ๆเลยว่าซั่น อยากให้แพทกินแบบว่า เส้นเหนียวๆหอมๆ คันถ้าเส้นเก่าเพิ่นสิบอกให้แพทเลย อืม อืม งั้นจะมาแต่ไส แขกบ่ได้รับเชิญ เวลาแพทไปเวียงจันทน์พี่น้องจ๋าสิ่งที่แพทกินก็คือต้มข้าวเปียก แซ่บบ้านเราเอิ้นก๋วยจั๊บกับข้าวเปียกคือกันล่ะพี่น้อง แต่เส้นบ้านเขาเจ้าเหนียวกว่าเส้นเรา หน่อยหนึ่ง ไปเที่ยวสี่ห้ามื้อพี่น้อง กลับมา หน้าจนหน้าตาจนบ่เป็นหน้าตา อืม แล้วครับ พี่น้อง อืมกินคักกินแน่ แซ่บครับ บ้าโถพี่น้องสุดยอดอีหลีวะต้มข้าวเปียกบ้านๆเฮาพี่น้องเอาแล้วเนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศจั่งซี้ก็คือต้มข้าวเปียกร้อนๆนั่นล่ะพี่น้องจ๋าเอาแล้วเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้พักก็ต้องขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ภายในเด้อจ้าพี่น้องจ๋าสวัสดีจ้า